สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนจะพาเพื่อนๆมาทำบุญที่วัดบ้านสลักไดเนื่องในวันมาฆบูชา
ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนมากับนักเรียนชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นป.6 ค่ะ
ค่ะและในตอนนี้นะคะ เพื่อนๆน้องๆและคุณครูนะคะ ก็ได้มาถึงวัดบ้านสลักไดกันแล้วนะคะ
พวกเราจะขึ้นไปบนศาลาวัดนะคะ เพื่อที่จะไปรับศีลรับพรจากพระ แล้วก็ไปถวายจตุปัจจัยให้พระ
เรามาทราบเกี่ยวกับประวัติความสำคัญของวันมาฆบูชากันก่อนค่ะ
ความสำคัญและประวัติของวันมาฆบูชา
ความสำคัญของวันมาฆบูชา คือวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้มานานเป็นเวลา9 เดือน ซึ่งหลักคำสอนนี้เป็นหลักการ และวิธีการปฏิบัติต่างๆ หากสรุปเป็นใจความสำคัญจะมีเนื้อหาว่า ทำความดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ทั้งนี้ในวันมาฆบูชา ได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมๆกันถึง4ประการ อันได้แก่ 1. วันนั้นตรงกับวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ 2. มีพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปมาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ณ วัดเวฬุวัน
เมืองราชคฤห์
แคว้นมคธ เพื่อสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
3. พระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ ผู้ได้อภิญญาหก 4. พระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงกับพระพุทธเจ้า หรือ
เอหิภิกขุอุปสัมปทา
และเกิดเหตุอัศจรรย์ 4 ประการข้างต้น ทำให้วันมาฆบูชาเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่า
วันจาตุรงคสันนิบาตซึ่งคำว่าจาตุรงคสันนิบาตนี้
มีความหมายตามคำการแยกศัพท์คือ จาตุระแปลว่าสี่ องค์แปลว่าส่วน สันนิบาตแปลว่าประชุม ดังนั้นจาตุรงคสันนิบาตจึงหมายความว่าการประชุมด้วยองค์สี่นั่นเอง
ค่ะ
เยอะขนาดนี้ใช่ไหม
เรากับเพื่อนๆก็ขึ้นมาบนศาลาวัดแล้วนะคะ
อันนี้ท่านมาตั้ง 1,250 รูป
ต่อไปนะคะก็จะเป็นพิธีการ ในศาสนา
พระสงฆ์ที่มา
ค่ะ ตอนนี้ได้เวลาทำพิธีทางศาสนาแล้วนะคะ
สวา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ครั้งนั้น พระภิกษุ 1,205 ล้วนแต่พระขีณาสพ อุปสมบท นั่งให้สวย เตรียมรับพรนะครับ
หลังจากที่เสร็จพิธีด้านบนแล้วนะคะเราก็จะลงมาที่โบสถ์เพื่อที่จะเวียนเทียนรอบโบสถ์กัน3รอบนี้นะคะก็พร้อมที่จะเวียนเทียนกันแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังจุดธูปจุดเทียนกันอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินเวียนเทียนกัน2รอบแล้วค่ะเดี๋ยวอีกรอบเดียวค่ะมากันแล้ว
ค่ะ ตอนนี้เราก็เวียนเทียนถึงรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เวียนเทียน ครบ3รอบแล้วนะคะ ก็ พวกเราก็แยกย้ายกันกลับโรงเรียนค่ะ ไปเรียนตามปกติ
สำหรับพวกเราสองคนนะคะก็ต้องลาไปเช่นเคยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้เพื่อนๆ ทุกคนอย่าลืมไปทำบุญวัดใกล้บ้านนะคะ อย่างกับพวกเราสองคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี